สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้ามาพ้อกับพี่บอมแบมอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้พี่แบมสิกินมาม่ากับปลากระป๋องเนาะ กับไอ้ฮอทดอกฮอทดอกสองอันใหญ่ๆดูปลากระป๋องพี่แบมนะจ้า มาม่าสองห่อเนาะจ้ะเนาะเบิ่งดู พี่แบมหิวข้าวหลายจ้า ปลากระป๋องเนาะ บักแรดิสอะปลูกเองนะจ๊ะพี่แบมล้างเองปลูกเองเบิ่งหิวจนมือสั่นนะจ๊ะ เหี่ยใส่เจ้าของบ่น้อง ถอดแว่นก่อนเด้อจ้ะมันร้อน
แม่นี่ก็ผีบ้า
เลยหนู
จ้ะนวดอยู่นี่ ว่า
คนเที่ยงบ่
ฮะ
ฟ้าวเด้อจ้ะ เหลือสิบห้านาที เที่ยงพี่แบมเปล่า หนูลูกค้าเที่ยงบ่ล่ะ มาหนูมากินอันนี้มาม่า
นี่ล่ะคนนวดนี่ล่ะคนที่นวดอยู่นี่
อ๋อบ่เต็มบ่หนู
บอกเขาว่านวดแต่ หลังเขาก็บอกว่าคุณโอก็บอกว่าเท้านำก็ดีบัดพอเราลงเท้าเราสิจับหงายบ่บ่หงาย
เอาใจน้ำยากวะติ
อืมบัดหนูบ่หงายแล้วนี่หนูสิไปตบหลังหนูก็ออกมาเลยนี่ ให้ง่วงอยู่หั่นล่ะ เขาปิดผ้ายังหงายหงายอยู่
ให้พี่แบมหัวก่อนเถอะ บอก หนูเฮาไม่เถียงถึงกูได้ล่ะ
เห็นอยู่
อืม หนูมีหนวดลุงเหรียญบ่ายสามลุงเย็นลุงเย็นตำรวจ หาน้องหนวดหนวดตำรวจจ้ะ ตอนลูกชิ้น เดี๋ยวจ้ะมามา สิบห้านาทีหนึ่งเนาะ ขอยกินบ่ทันไปเฝ้าหลาย แต่พี่แบมหิวแห้งจะเป็นจังซี่ละจ้ะ กินข้าวแนมน้ำกับบ่ทันเด้ มาหมาสองห่อ กินห้องทองกันเนาะ เพราะว่าบ่ายสามบ่ายสี่พี่แบมมีสามสี่หามี สามชั่วโมงเลยจ้ะ เมื่อยหิวข้าว หิวแห้ง ใจสิสวัสดีด้วยจ้ะ มันยังมีอาหารเม็ดนะจ๊ะ บ่ต้องยำ มันฟ้าวหลาย บ่คาวเด้อจ้ะมาม่าต้มยำแต่กับปลากระป๋องพี่แม่มากิน ความซ่อน ความซ่อนในปาก ปลากระป๋องเป็นตอนอยู่เบิ่งดู อืมอร่อยด้วยจ้ะ กินเสียงดัง เนาะ อยากกินแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นต้มยำ สองสามสี่นั่นล่ะมีลูกค้า ใบสองใบสามใบสี่ แต่มันมีอยู่สองไม่ครึ่งชั่วโมงพี่แบมก็เลยสินวดเอาคนครึ่ง ให้น้องนวดคนเต็มถามว่าคนเต็มหมายถึงหยังก็คนเต็มชั่วโมงอะจ้ะคนครึ่งก็คือครึ่งชั่วโมง ใหม่ๆน้องเพิ่นบ่ฮู้ได้พี่แบมอีหยังคนครึ่งเพิ่นว่า อืม ใส่ปลากระป๋องไปป๋องนึง โทษจ้ะจ้ะ หนูมายังล่ะ
ยายเที่ยงไหม
ฮะ
ยายคนเที่ยง
อืมเป็นหยัง
อัน ยายยายห้ายายห้าเทเลอร์ ซุนทัวพีเปิด เบเอเตอร์มาซัดว่าซั่น
อืมเดี๋ยวพี่จัดการเองหนูสินวดบ่หนูสินวดแล้วบ่ เดี๋ยวสิบห้านาที บ่เป็นหยังดอกเฮาบ่มีใบ
เอาเข้าแล้วเด้
หนูเอาเขาแล้วบ่หนูสิลงบ่
หนูบ่รู้
เอ้าหนูบ่รู้หนูคือสิเอาเขา พี่กินข้าวอยู่
จักละที่แรกน่ะหนูอั่นบ่แม่นหนูเห็นพี่เขียนแม่นเป็นพี่ แม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดเดี๋ยวนี้ สุนทรพีน่ะมันแม่นอิหยัง
ไม่ใช่ ชุดแต่ละพี่กับนวดเท้าจ้านวด
นวดขาก่อน
ข้าวเท้านั่นล่ะล่ะ หนูก็นวด ให้เรานั่งความก่อนข้อบาไหล่ครึ่งชั่วโมงพอจับหงายหนูก็นวดเท้า
แต่ว่าเอาเท้าก่อนจั่งนวดบ่าเพิ่นว่า
จ้า แล้วแต่เฮาบอกเขาไปเลย อืม ก็แล้วแต่
ก็ก็เลยงงซั่นเด้ว่าแม่นหนูก็เลยงงซั่นเด้
ฮะ จ้า ชุนเทอราพีน้อง <laughs> มันคืออะไร จ้า เราก็บ่ได้บอกพี่ไงเราโทรมาอืมพี่ก็เห็นเป็นผู้หญิงพี่ก็เลยจัดให้หนู
มากกะเออเออดอก
คนอยู่นี่หนู
ถามว่าเธอมีอั่นเธอเธอจองเวลาไว้เที่ยงนี่บ่
เขาบ้าคือเฮาบ่เต็มมาติจ้าเธอเธอได้โทรมาแม่นแม่นบ่มื้อเช้าถามไปโลดแม่นแม่นเลาอยู่ดอกบ่ต้องฟ้าวดอกเฮา <coughs> เฮาบ่มีบ่ายโมงบ่ายโมงสิให้พักสองหนูนวดคนเต็มเด้อมันมีคนเต็มแล้วก็บ่ายสามหนูนวดลุงเย็นเพราะว่าพี่มีสามสี่ห้าเลยมื้อนี้สามพอมานวดอืมพอปูมานวดเดี๋ยวพี่ลงเล่าเองหนูก็นวดลุงเย็นไปนวดสามเสร็จหนูก็เมื่อมันก็มีแค่สามสี่ห้าของพี่ว่าพี่จะไปงานวันเกิดพี่อัดเราเซินเมื่อวานบ่ไปมันก็เนาะหนูมันสิบ่ไปมันก็บ่คือพ่อใหญ่ลาดบ่อยากไปเด้อืมเพราะว่ามันมันมันหลายอย่างหลายแนวต้องเฮ็ดแล้วว่าเขาคือบ่จัดวันอาทิตย์พี่ก็เลยว่าสิไปบิสเต็มเขาได้ติเขางานงานของเขาอืมก็บ่ไปแล้วก็ปฏิเสธเฮาก็ปฏิเสธบ่ได้แล้วบัดทีนี้ไปข้าวเดียวไปกินอืมแป๊บๆก็มาเพราะว่ามื้ออื่นต้องเฮ็ดตุ๋นตุ๋นเป็ดให้ชายันมันเปิดร้านไปไหว้เจ้าที่เนี่ยถ้าฟ้าวๆพี่แบมกินกินบ่ได้หลายเด้อจ้ะกินบ่แซ่บนำอืม
ไปเยี่ยมคน
มันจุจ๊ะหาแลนอะเหลือแต่เหลือแต่ฮอทดอกฮอทดอกก็เค็มโพดเฮ็ดงานกับคนเนาะเราต้องใจเย็นใจเย็นใจสู้ใจเอาเฮ็ดงานบริการอืมโอ๊ยเหงื่อข้อยแตกบ่อิ่มเดะนี่เดี๋ยวมื้อแลงถ้ากินบ่หมดมันก็สิมือสั่นนะจ๊ะถ้าบ่ได้กินเนื้อเถิกเอิกลายเวลาเฮ็ดงานนวดคลิปนี้สิบ่ยาวไปบ่ขอตัวก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่รับชมพี่แบมเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ